ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ผู้ได้สร้างบุญสร้างกุศล ผู้ได้ทำกิจกรรม เกินกว่ามนุษย์ปุถุชนทั้งหลายจะได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติ เป็นการกระทำของผู้ประเสริฐ ผู้มีบุญมีบารมี ผู้มีปัญญา เป็นผู้ที่ได้สะสมในอดีตชาติ จึงได้เกี่ยวข้องกับการสร้างและการพัฒนาสติปัญญาบุญบารมี ด้วยว่าเราทั้งหลายทั้งปวง ได้เป็นผู้พัฒนาตัวพัฒนาตน พัฒนา <coughs> ชีวิตของเราให้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิให้เปลี่ยนสถานะ บัดนี้เราได้มาประพฤติปฏิบัติ เราได้มาเกี่ยวข้องกับสถานะสภาวะของการงานที่สูงที่สุดในจักรวาลก็คือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่มีบุญบารมีผู้มี <coughs> อานุส <coughs> ผู้มีอานิสงส์ผู้ได้มี การสะสมมาในอดีตชาติจึงได้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติ ดังที่พระพุทธเจ้าองค์ประเสริฐและอริยสงฆ์ทั้งหลาย ผู้ได้พ้นทุกข์ไปแล้วได้ประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงได้คุ้นเคย ได้เป็นผู้เคยได้ยินมาก็จึงเป็นปัญหาว่าวิปัสสนากรรมฐานนั้นคืออะไรเป็นวิธีอย่างไร แท้ที่จริงแล้วก็คือการที่ทำให้เรานั้นได้มีสติ ได้มีการเห็นแจ้งรู้จริง ได้เห็นธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวเรา ธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวเรานั้น เราไม่เคยได้เห็น เราได้ไม่เคยได้รู้ เหตุที่ไม่เห็นไม่รู้ เพราะว่าเราไม่เคยจดจ่อ กับเรื่องในกายและในใจของเรา โดยรวมแล้วมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ก็จะจดจ่อสนใจแต่เรื่องนอกตัวเรื่องนอกกาย จึงกระทั่งทำให้ไม่เห็นความเป็นจริง ถ้าเราได้จดจ่อที่เรา <coughs> ได้เกี่ยวข้องทั้งกายและใจนั้นก็คือที่มาของปัญหาที่มาของความทุกข์ พระพุทธเจ้าไม่ได้เน้นเรื่องใดนอกจากเรื่องของความทุกข์อัน มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายถูกความทุกข์ครอบงำ และถูกความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเบียดเบียนมาตลอดเวลา ดังนั้นวิปัสสนากรรมฐานก็จึงเป็นการให้เราได้เห็นตามความเป็นจริงเจอที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ใช่เราไปสร้างขึ้นมา การที่เราเห็นตามความเป็นจริง ถ้าโดยรวมแล้วได้ย่อมาเป็น <coughs> หัวใจแล้วก็คือเห็นธรรมชาติที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเป็นทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นสิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้ เราทั้งหลายก็ไม่ได้สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ตลอดเวลาในที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะละลายและก็สลายหายไป นั่นก็แปลว่า มนุษย์อยู่กับความเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงทำไมถึงบอกว่าไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงถ้ามนุษย์ยอมรับความเปลี่ยนแปลงมนุษย์ก็จะไม่โลภมนุษย์ก็จะไม่โกรธมนุษย์ก็จะไม่หลงแต่ที่โลภที่โกรธที่หลงก็เพราะว่ามนุษย์ยังคิดว่านี่คือตัวของเรานี่คือสิ่งที่เราบังคับบัญชาได้นี่คือสิ่งที่เราควบคุมสถานการณ์ได้แท้ที่จริงแล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดในเวลาอันยาวแล้วเมื่อเวลามาถึงเราจะไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยไม่ว่าจะเป็นของที่เรารักข้าวของต่างๆก็ทยอยแยกย้ายแจกจ่ายกันไป แต่ความรู้สึกต่างๆทรัพย์สินเงินทองแม้แต่คนที่เรารักก็ไม่ได้มีตัวไม่ได้มีตนไม่มีสถานะอะไรที่เกิดความมั่นคงถาวรมีแต่เราไปทึกทักว่าคนนั้นเป็นคนที่เราพอใจชอบใจเราควบคุมได้เราเป็นเจ้าของแท้ที่จริงแล้วตัวเราเองเรายังควบคุมไม่ได้นี่ก็คือปัญญาที่เกิดขึ้นใน <coughs> ความรู้สึกของแต่ละคนถ้ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง บนโลกใบนี้เห็นตามความเป็นจริงก็จะเป็นผู้ไม่ทุกข์แต่เมื่อมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงมองข้ามความเป็นจริงไม่เห็นตามความเป็นจริงไม่เห็นต้นเหตุไม่เห็นตัวไม่เห็นใจของตนเองก็จึงกลายเป็นคอยคว้าหาทางออกจากสิ่งต่างๆที่จะมาเยียวยาช่วยเหลือเหมือนกับหลอกตัวเองไปวันๆว่าสิ่งนั้นจะช่วยให้เรามีความสุขสิ่งนี้จะช่วยให้เรามีความมั่นคงถาวรให้เราไม่เปลี่ยนแปลงให้เราไม่ต้องสูญสลายและพังทลายหายไปนั่นก็คือความคิดของคนที่ไม่ได้เข้าใจในเรื่องของความเป็นจริงตามธรรมชาติดังนั้นความสงบภายในก็จึงไม่เกิดมีแต่ความเร่าร้อนตลอดเวลาทุกข์ทรมานซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสงสาร <coughs> มนุษย์ควรจะหาความสุขได้แต่มนุษย์กลับไปพึ่งพาในสิ่งที่ไม่ได้ช่วยให้เกิดความสุขบางคนก็ตัดสินใจที่จะไปเอาความสุขที่เรียกว่าเป็นโลกียะความสุขที่เป็นเรื่องของการปลดเปลื้องความทุกข์ชั่วครั้งชั่วคราวในที่สุด ก็จะหวนกลับมาทุกข์ทรมานเพิ่มเติมกลายเป็นเสพเป็นติดกลายเป็นของที่ขาดไม่ได้นั่นก็แปลว่าเพิ่มทุกข์เพิ่มความทรมานอันเกิดจากการที่มนุษย์ทั้งหลายไม่ได้เห็นความเป็นจริงเรียกว่าไม่ได้มีสติไม่ได้มีการพิจารณาบางนั้นวิปัสสนากรรมฐานก็คือเป็นคำของคนที่มีปัญญา เป็นคำของคนที่กำลังพัฒนาและในที่สุดวิปัสสนานั้นก็จะเป็นผู้ที่เข้าถึงความเป็นธรรมชาติเข้าถึงความเป็นจริงการเห็นความจริงและยอมรับความจริงนั่นก็คือการทำให้เรานั้นไม่เป็นทาสอะไรหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าและทำสมาธิวิปัสสนามันแตกต่างกันอย่างไรสมาธิเนี่ยเขาก็เน้นที่จะให้เกิดความสงบในจิตใจไม่ได้ต้องการที่จะรู้แจ้งเห็นจริงไม่ต้องการที่จะพัฒนาสิ่งใดๆไปขอให้จิตใจสงบเหมือนไปหลับไปนอน ในสถานที่หรือไปเที่ยวให้มันพักผ่อนไปให้สบายใจนั่นก็เป็นความสุขชนิดหนึ่งที่บรรดา นักบวชทั้งหลายแม้ในสมัยก่อนพุทธกาลพวกฤาษีทั้งหลายทั้งปวงก็พากันอยู่กับความสงบด้วยการทำสมาธิไม่ว่าจะเป็นการเพ่งฌานไม่ว่าจะเป็นการทำสมถกรรมฐานสิ่งต่างๆแล้วนี้แม้แต่ภิกษุสงฆ์องค์เจ้าที่บวชมาที่ไม่ได้สนใจที่ไม่รู้ว่าจะหาวิธีการใดๆที่จะทำให้กิเลสทั้งหลายทั้งปวงล้มหายตายจากไปนั่นก็เป็นปัญหาว่าเอาแต่ความสงบอย่างเดียวและในความสงบนั้นก็จะทำให้เกิดปิติทำให้เกิดความสุขเมื่อเกิดความสุขก็จึงพอใจกับความสุขที่เราทั้งหลายทั้งปวงนั่งหลับตาแล้วมันมีแต่ความอิ่มใจสบายใจไม่ต้องทุกข์ทรมานมันก็ไม่ต่างอะไรกับยาเสพติดมิฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะไม่เป็นผู้ตรัสเป็นผู้บอกว่าบรรดาสังโยชน์ทั้งสิบนั้นยังมีฌานและรูปฌานที่เรียกว่าอารูปฌานเป็นความสุขความสงบของผู้ที่บำเพ็ญเพียรสมาธิแต่ไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ได้เห็นการวางไม่ได้เห็นการฆ่าไม่ได้เห็นการกำจัดออกไปนั่นก็จึงกลายเป็นยึดติดหลงติดดังนั้นก็จึงเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายไม่ต้องไปค้างไม่ต้องไปคาในเรื่องของการทำความสงบในเรื่องของสมาธิทำสมถะหรือทำฌานให้เกิดขึ้นเราเป็นผู้ที่มีปัญญาเรามีการศึกษาเราฟังเรารู้เราคิดเรามีสมองเราก็จึงข้ามในสิ่งที่ไม่จำเป็นไปถึงในสิ่งที่ได้ประโยชน์อันสูงสุดวันนี้พระพุทธเจ้าก็จึงเน้นให้กับบรรดาผู้ที่มีบุญญาธิการทั้งหลายหากปรารถนาที่จะได้รู้ตามความเป็นจริงก็จงเจริญสติสตินั้นก็เป็นวิปัสสนากรรมฐานสติก็ให้สติในกายดูเรื่องราวในกายที่เกิดขึ้นและดูเรื่องราวในจิตใจในเวทนาในความคิดในจิตใน <coughs> อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นและดูธรรมะนี่ก็แปลว่าให้เห็นตามความเป็นจริงในเรื่องราวของตัวเองก็จึงเป็นที่มาว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นเป็นการเข้าไปใช้ปัญญาเห็นตามความเป็นจริงการเห็นเป็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญานั้นจะเป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่เหมือนกับเรารู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างเราจึงไม่หลงเราจึงไม่ให้ใครมาหลอกลวงเราหากเรานั้นไม่สนใจไม่ใส่ใจเอาเพียงแค่ฉาบฉวยคนนั้นคนนี้มาหลอกมาบอกมาหา <coughs> เพื่อที่จะทำให้เราเกิดความหวังเกิดความมั่นใจเกิดความสุขเราก็คอยตามไม่พิจารณาไตร่ตรองไปอย่างลึกซึ้งว่าแท้ที่จริงแล้วเขาเป็นใครเขามีเจตนาอย่างไรเขามีความสามารถจะช่วยเหลือเราได้อย่างไรในที่สุดเขาก็เป็นผู้ที่มาหลอกมาลวงเหมือนกับกิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่มาหลอกลวงเราให้เราคิดว่าจะพึ่งพาได้ช่วยเหลือเราได้แต่ในที่สุดก็ปล่อยเราตามลำพังให้พบกับอุปสรรคพบกับความทุกข์ยากลำบากทรมานแสนสาหัสที่ว่าไม่มีใครสนใจใส่ใจมนุษย์ทั้งหลายอย่าได้ไปพึ่งพาใครอย่าได้ไปคาดหวังกับใครว่าจะมาช่วยเหลือเราได้ แม้แต่ตัวเราเองยังช่วยไม่ได้และใครจะมาช่วยเหลือเราได้จงอยู่กับสติและปัญญาดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงให้ได้พิจารณาเมื่อเห็นความเป็นจริงแล้วเราทำให้เราเกิดความเข้าใจมนุษย์ที่เข้าใจแล้วจะไม่ถูกหลอกจะไม่ยอมให้กิเลสไม่ว่าจะเป็นคนหรือความต้องการของตัวเองมาหลอกนั่นก็แปลว่าเราไม่สร้างเงื่อนไขไม่สร้างปัญหาไม่สร้างอุปสรรคให้เกิดตัวเองเพราะเมื่อใครก็ตามหลอกเราได้ตัวเราก็หลอกเราได้เราก็จะต้องกลายเป็นผู้ถูกทำและถูก <coughs> ถูกความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงครอบงำและจะกลายเป็นผู้ไม่สามารถที่จะเยียวยาไม่สามารถที่จะสลัดหลุดออกได้ดังนั้นเราก็ไม่ควรให้บุคคลภายนอกทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าใครก็ตามไม่ควรจะมาหลอกเราและเราก็ไม่ควรจะหลอกตัวเองว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เราพึ่งพาได้นั่นก็แปลว่าถ้าเราเป็นผู้วางใจให้เป็นกลางเราก็จะไม่เกิดความทุกข์ทรมานไม่เกิดความเครียดทำให้จิตใจสงบผ่อนคลายความสุขทั้งหลายทั้งปวงในโลกใบนี้ถ้ามนุษย์มีปัญญาและมีความจริงใจและมีความ <coughs> ยุติธรรมก็จะรู้ว่าความสุขและความสงบนั้นคือความสุขอันสูงสุดเป็นความสุขที่ไม่มีอันตรายเป็นความสุขที่ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบได้เป็นความร่มเย็นเป็นความเบาสบายแต่ความสุขที่เกิดจากการที่จะต้องเสพในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเสพทางตาหูจมูกลิ้นกายรวมถึงการสัมผัสทางใจทั้งทั้งกายและทางใจทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เป็นการเสพที่ทำให้เขาไปยึดติดทำให้เขาไปเสียหายดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องของการทำงานของบรรดากิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่หลอกเราว่าเราจะได้รับความสุขจากการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสรวมกระทั่งถึงความเพลิดเพลินทางจิตใจกิเลสนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่มีตัวมีตนไม่ได้เป็น <coughs> สิ่งมีชีวิตที่เราจะไปฆ่าได้ที่เราจะไปกำจัดทิ้งเหมือนกับที่เราเอาไม้เอามีดไปทิ่มแทงสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ล้มตายต่อหน้าต่อตากิเลสนั้นเราจะเป็นผู้ทำให้อ่อนแอลงในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้ไม่ให้มีโอกาสที่มีเชื้อที่จะพัฒนาได้เพราะกิเลสนั้นเป็นความคิดเป็นความรู้สึกเป็นความฝังอยู่ในจิตใจเป็นสิ่งที่ฆ่ายากตายยากหลบลี้ หนีซ่อนเร้นได้อย่าง <coughs> แยบยลเราไม่ทางไม่มีวันที่จะหากิเลสเจอทั้งทั้งที่กิเลสก็อยู่ในตัวเราแอบซ่อนในจิตใจเราบางคนก็ดูว่าเป็นคนไม่โกรธแล้วแน่แท้ที่จริงแล้วยังไม่ถูกอะไรกระทบที่ถูกใจถ้ามีของและมีสิ่งต่างๆที่รักที่เป็นหวงห่วงเป็นที่หวงแหนใครมาพูดใครมาทำให้จากทำทำให้สูญหายสลายหายไปก็จะโกรธจะแค้นนี่ก็คือสิ่งที่ยังมีอยู่ในตัวมนุษย์ที่บางคนก็ทำความรู้สึกว่าตัวฉันไม่มีความโกรธแล้วไม่มีความโลภแล้วไม่มีความหลงเพราะยังไม่เจอของที่ถูกใจเจอของที่ถูกใจความโลภก็เกิดขึ้นความหลงไหลก็ยังกลับมาแสดงว่ากิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั้นฆ่าไม่ได้หากไม่ใช้ความรู้ความเข้าใจพระพุทธเจ้าก็จึงให้บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ได้หาวิธีที่จะพิจารณาเห็นโทษเห็นภัยและความรู้สึกที่อยู่ในใจเราเพื่อให้ความรู้สึกนั้นมันหมดเรี่ยวหมดแรงและไม่มีอานุภาพไม่มีอิทธิพลดังนั้นจิตของเราก็จะต้องเป็นผู้เห็นธรรมชาติต้องรู้สถานะรู้ภาวะของกิเลสกิเลสนั้นเป็นสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเป็นสิ่งที่สามารถที่จะพัฒนาให้ เปลี่ยนสถานะให้เราถูกหลอกถูกลวงได้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นมิฉะนั้นเราก็จะออกจากวัฏสงสารไม่ต้องแก่เกิดเจ็บตายอีกนานแล้วแต่เนื่องจากเราไปไม่ได้เพราะกิเลสก็หลอกเราปฏิบัติไปแล้วแทนที่จะเข้าใจก็กลับถูกกิเลสหลอกอีกว่าเราเป็นผู้วิเศษเราเป็นผู้มีความหมายเราเป็นผู้สำเร็จแล้วเราเป็นผู้เลิศเลอเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่นั่นก็กิเลสหลอกทุกคนแม้กระทั่งความดีบางคนนั้นเป็น นักบวชก็ยังถูกกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเข้าครอบงำเอาทั้งนิมิตเอาทั้งความรู้สึกเอาทั้งความเข้มแข็งเอาทั้งความรู้ความสติปัญญาทำให้เกิดความ เข้าใจผิดว่าบัดนี้เราได้บรรลุธรรมแล้วเหมือนภิกษุสงฆ์หลายองค์นั้นเมื่อปฏิบัติไปแล้วก็จะเกิดความรู้สึกว่าข้าพเจ้าเป็นคนเก่งแล้วข้าพเจ้าเป็นคนรอบรู้ข้าพเจ้ามีความขยันไม่ ข้าพเจ้าเป็นคนแตกฉานข้าพเจ้าเป็นคนกำจัดกิเลสได้แล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็คือถูกกิเลสหลอกเพื่อให้ข้ามไปว่ายังมีปัญหาอยู่เพื่อที่จะบอกว่าเรานั่งสมาธิมากกว่าคนอื่นแล้วเราเป็นผู้มีความเข้มแข็งแล้วเราเป็นผู้ปล่อยวางแล้วเราเป็นผู้มีจิตใจแตกฉานในเรื่องธรรมะแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็ยังถูกวิปัสสนูกิเลสหลอกอีกใครก็ตามที่เที่ยวบอกกับคนอื่นว่าข้าพเจ้าไม่มีกิเลสแล้วข้าพเจ้าเป็นผู้อิสระแล้วข้าพเจ้าเข้าถึงธรรมแล้วก็หมายความว่าผู้นั้นกำลังถูกกิเลสชั้นละเอียดนั้นหลอกลวงเป็นวิปัสสนูกิเลสหลายคนบางคนนั่งเข้าใจว่าปฏิบัตินานแล้วจะกลายเป็นผู้บรรลุและเข้าถึงธรรมแท้ที่จริงแล้วปฏิบัตินานก็ถูกหลอกมานานเหมือนกันเหมือนกับภิกษุสงฆ์มากมายที่ทำความสงบ ในเรื่องสมถกรรมฐานมีฤทธิ์มีเดชมีพลังงานมีพลังจิตรวมกระทั่งถึงมีความเข้มแข็งแตกฉานในเรื่องธรรมะสามารถสาธยายได้เป่าประกาศได้แต่แท้ที่จริงแล้วมีตัวมีตนมีอัตตามีมานะทิฏฐิก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้ตัวไม่รู้ตนคิดว่าการปฏิบัติอายุการปฏิบัติยาวนานแปลว่าเป็นผู้สำเร็จแท้ที่จริงแล้ว กิเลสนั้นสามารถหลอกทุกคนได้ไม่ว่าจะแก่ขนาดไหนร้อยปีก็ยังถูกหลอกได้เราทั้งหลายก็จึงต้องเป็นผู้ระมัดระวังว่ากิเลสนั้นเป็นของที่แยบยลเป็นของที่ลึกซึ้งจะต้องเป็น จะต้องเป็นผู้รู้ทันการที่พระพุทธเจ้าให้เราได้รู้ทันก็ให้รู้โดยใช้หลักการที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเป็นของที่จับต้องได้จับต้องไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนเมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงเห็นตามความเป็นจริงแล้วก็จะทำให้บรรดาสิ่งที่ค้างคาอยู่ในจิตใจนั้นอ่อนน้อยอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงลงไม่มีการพัฒนาหากเราปล่อยตัวปล่อยใจ และเป็นผู้เข้าใจผิดกิเลสก็จะเพิ่มพูนมาในรูปแบบใหม่ทำให้เราเกิดความมั่นใจทำให้เกิดความเข้มแข็งในจิตใจทำให้เรากล้าหาญและในที่สุดเราก็จึงกลายเป็นผู้พลาดท่าเสียทีเพราะกิเลสนั้นไม่ว่า <coughs> ใครก็ตามจะหลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสก็เป็นไปด้วยความยากลำบากหากว่าไม่ได้ทำด้วยสติด้วยปัญญาและด้วยความเข้าใจแม้แต่พระพุทธเจ้าเองพญามารกิเลสก็ยังรอ ยังคอยที่จะรบกวนจะคอยที่หลอกหลอนยังคอยที่จะชักนำยังคอยที่จะมากลั่นแกล้งรังแกดังนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้เจอและพบกับอุปสรรคที่เรียกว่ากิเลสมารทั้งหลายทั้งปวงจะไม่ปล่อยให้เรานั้น หลุดลอยนวลไปได้อย่างง่ายดายหากว่าเรานั้นเป็นผู้ไม่รู้ตามความเป็นจริงแต่ถ้าการปฏิบัติของเราเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องด้วยสติด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าก็จึงให้บรรดาภิกษุสงฆ์นั้นใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงให้เห็นอาการของตนเองไม่ว่าจะเป็นอาการทางกายที่เกิดขึ้นนั้นให้เห็นถ้าเราเห็นแล้วเราทำความเข้าใจว่าอย่างไรหากเราไม่เป็นผู้มีความแยบยลในการพิจารณาเราก็จะเพียงแค่เห็นแต่ถ้าเราเห็นแล้วเราลึกซึ้งลงไปว่าขณะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นที่เราได้สัมผัสอยู่นั้นมีอาการแห่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีสถานะอะไรที่มั่นคงถาวรมีแต่การเปลี่ยนแปลงไปและเราก็ย้อนกลับไปคิดเรื่องราวต่างๆทั่ว <coughs> จักรวาลแม้กระทั่งเรื่องตัวเราตั้งแต่วันเกิดจนถึงปัจจุบันมีแต่อาการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเคยเป็นเด็กอยู่ในท้องออกมาเป็นเด็กน้อยเป็นทารกเพิ่มมาเป็น <coughs> วัยรุ่นทั้งหลายทั้งปวงและรวมกระทั่งถึงเป็นหนุ่มเป็นสาวและก็มาเป็นผู้ใหญ่ในที่สุดเราก็เป็นคนแก่คนเฒ่าคนชราไม่มีความมั่นคงถาวรในตัวเราเลยนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่ากายส่วนที่เรื่องที่ใจนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้อย่างแน่นอนไม่ว่าความสุขความทุกข์เวทนาก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นความจำไม่ว่าจะเป็นความคิดสิ่งที่มากระทบทำให้เกิดความรู้ความสัมผัสต่างๆเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหากเราได้เข้าใจความเป็นจริงแล้วก็จะเป็นผู้ยอมรับว่าแท้ที่จริงแล้วไม่มีอะไรมั่นคงถาวรแม้แต่อย่างเดียวในจักรวาลนี้จะต้องแตกไม่วันใดก็วันหนึ่งการเปิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมชาติเป็นกฎที่มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายควรจะยอมรับและควรที่จะทำความเข้าใจหากเรายอมรับทำความเข้าใจเราก็จะกลายเป็นผู้ไม่สร้างเวรสร้างกรรมเราก็จะเป็นผู้ไม่ยึดติดกับสิ่งใดเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของที่หลอกลวงเป็นของที่ใช้ชั่วคราวไม่มีอะไรทั้งมั่นคงถาวรและอะไรก็ตามที่เราไปติดอกติดใจที่เราไปผูกพันมัดไว้จะทำให้เราเกิดเป็นบาปเป็นกรรมทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดหากจะต้องเป็นเรื่องของการผิดศีลผิดธรรม เราจะต้องอยู่ในนรกเราจะต้องกลายเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเราต้องเป็นผู้ที่ถูกรังแกถูกทำร้ายเพราะวิบากกรรมนั่นก็คือกฎแห่งกรรมเป็นเหตุเป็นผลเป็นธรรมชาติถ้าใครก็ตามทำผิดเบียดเบียนผู้อื่นตัวเองก็จะต้องได้รับกรรมอันแสนสาหัสและจะต้องเป็นผู้สูญเสียจะต้องเป็นผู้เดือดร้อนไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงเตือนไว้ว่าให้เราทั้งหลายทั้งปวงให้รู้ตามความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรเป็นของเราเป็นอยู่ในฐานะอนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อไม่มีอะไรเป็นของเราแล้วอย่าสร้างเวรอย่าสร้างกรรมอย่าได้สร้างปัญหาให้กับตนเองทั้งในปัจจุบันและในอนาคตหลายคนนั้นก็เพลิดเพลินสนุกสนานกับการเสพทุกสิ่งทุกอย่างสามารถทำผิดทำบาปได้ศีลที่เขาห้ามก็ยังฝ่าฝืนเป็นไปเพื่อการตอบสนองกิเลสของตนเองแต่ในยามที่ตายไปก็จะกลายเป็นผู้ที่มีปัญหาจะต้องตกนรกหมกไหมจะต้องกลายเป็นผู้อยู่กับความทุกข์ยากลำบากทรมานมาเกิดใหม่ก็มีแต่ปัญหาอุปสรรคมากมายนี่ก็คือสิ่งที่จะย้อนกลับมาทำร้ายทำลายผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่เห็นตามความเป็นจริงการยึดมั่นถือมั่นนั้นก็จึงเป็นปัญหาเมื่อยึดมั่นถือมั่นก็จึงกลายเป็นรักตัวเองเมื่อรักตัวเองก็จะหาความสุขใส่ตัวเองหาทุกสิ่งทุกอย่างมาปนเปื้อบำรุงบำเรอตัวเองความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายและทางใจทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจะถูกป้อนมาในขณะที่ถูกป้อนมามีแต่ความโลภมีแต่ความอยากได้เนี่ยจิตใจก็เป็นอกุศลมีแต่ความหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาก็เป็นอกุศลเป็นกิเลสเป็นบาปมีแต่ความโกรธถ้าใครก็ตามมาทำให้ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้นั้นได้พังทลายหายไปหรือมีโอกาสจะสูญเสียไปเราก็จึงโกรธมนุษย์ก็จึงสร้างเวรสร้างกรรมตลอดเวลาการใช้ความสงบเพื่อพัฒนาสติปัญญาก็จะเห็นตามความเป็นจริงเมื่อเห็นความเป็นจริงนั้นก็เป็นสถานะเรียกว่าญาณ ญาณนี่ก็จะเกิดขึ้นหลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าญาณเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงญาณก็คือความเข้าใจตามความเป็นจริงเข้าใจอย่างลึกซึ้งเข้าใจที่เกิดจากตัวเราไม่ได้ไปเข้าใจจากสิ่งอื่นภายนอกนอกจักรวาลเราจะต้องเห็นความจริงในตัวเราทั้งหมดทั้งสิ้นเรามีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเรามีกายและมีใจและกายทั้งใจทั้งสองอย่างนี้คือต้นเหตุต้นปัญหาอันยิ่งใหญ่และเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกข์เกิดขึ้นและทุกข์จะไม่มีวันดับไปหากยังมีกายมีใจของเราที่ยังค้างคาอยู่ดังนั้นกิเลสไม่ได้ฝังอยู่ที่ไหนกิเลสก็ฝังอยู่ในกายและในใจของเราก็จงเป็นผู้เห็นมองและดูตามความเป็นจริงหากเรามีอกุศลจิตหากเราเป็นผู้ที่เพลิดเพลินมัวเมายังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ก็แปลว่าเราก็ถูกอำนาจแห่งกิเลสนั้นครอบงำจะทำให้เกิดความเดือดร้อนทำให้เกิดความเสียหายแม้ในชาติปัจจุบันในปัจจุบันขณะนี้ก็ยังมีความทุกข์ทรมานจากอำนาจแห่งกิเลสและตายไปก็จะหนักขึ้นเพราะจะต้องใช้วิบากกรรมที่ทำไว้ด้วยการที่ขาดสติด้วยการที่เอาแต่ใจตัวเองไม่เห็นศีลไม่เห็นธรรมไม่เห็นกฎหมายไม่เห็นความถูกต้องดีงาม เอาแต่ความเพลิดเพลินสนุกสนานก็จะเป็นปัญหาดังนั้นเมื่อเราได้พิจารณาตามความเป็นจริงแล้วญาณก็จะเกิดขึ้นให้เห็นถึงโทษเห็นถึงภัยการที่ญาณเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นการพัฒนาปัญญาเพิ่มพูนปัญญาธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่สอนเราและทำให้เรายอมรับและทำให้เราไม่ไปล่วงเกินและทำให้เรานั้นไม่ติดข้องกับสิ่งใดๆใน โลกใบนี้ในวัฏสงสารเราจะเป็นเพียงผู้อยู่และเป็นผู้ลำลงชีวิตในลักษณะของการระมัดระวังไม่ให้ผิดศีลผิดธรรมและเราจะเป็นผู้ไม่เปิดโอกาสให้บรรดาสิ่งที่จะทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดนั้นสร้างภพสร้างชาติได้อีกดังนั้นภูมิคุ้มกันทางจิตใจของเราก็จะต้องเป็นผู้รู้ตามความเป็นจริงปัญญาก็จึงเป็นเรื่องใหญ่การได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นแท้ที่จริงแล้วก็คือการทำความสงบเข้าไปหาตัวเองเข้าไปดูตัวเองจะเกิดเป็นความรู้แจ้งเห็นจริงในที่สุดจิตของเราทั้งหลายทั้งปวงที่มีขบวนการในการทำงานหลายคนก็ไม่รู้ว่าจิตมีอย่างไงจิตถ้าในธรรมของของพระพุทธเจ้าแล้วจิตของมนุษย์นั้นมีตั้งแต่แปดสิบเอ็ดดวงแปดสิบเก้าดวงหรือจะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงนั่นเป็นจิตของสถานะของทั้งปุถุชนและอริยบุคคลและในหนึ่งดวงจิตนั้นยังมีขบวนการมีวิถีชีมีวิถีของจิตอีกในหนึ่งขณะเรานั้นยังไม่รู้ว่าจิตทำงานอย่างไรจิตก็ทำงานอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะการทำขยับตัวใดครั้งหนึ่งนั้นจิตก็จะเกิดดับเป็นร้อยเป็นล้านครั้งมากมายมหาศาลเราไม่มีวันที่จะเข้าไปรู้ไม่มีวันที่จะเข้าไปเห็นรายละเอียดตามความเป็นจริงแต่พระพุทธเจ้าจะเห็นรายละเอียดว่าในหนึ่งขณะนั้นที่กำลังเกิดดับนั้น มีวิถีของจิตนั้นทำงานอยู่สิบเจ็ดขณะนั่นก็แปลว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีปัญญาญาณรู้มากมายรู้ความเป็นจริงและในขณะที่เรากำลังสร้างปัญญาอยู่นั้นมรรคจิตก็กำลังทำงานมรรคจิตนั้นกำลังเพิ่มพูนปัญญาเพิ่มพูนสติและในที่สุดมรรคจิตนั้นจะทำให้เราเปลี่ยนสถานะหากเรากำลังดำเนินการวิปัสสนากรรมฐานอยู่ญาณที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นญาณที่ทำให้เราเปลี่ยนสถานะจากอา จากปุถุชนเป็นอริยบุคคลนั่นก็แปลว่าวิถีชีวิตวิถีของจิตนั้นได้อยู่ในช่วงของการบำเพ็ญเพียรปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจะเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนสถานะจะทำให้เรานั้นข้ามการเป็นปุถุชนเป็นอริยบุคคลนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้ว่า ขบวนการในเรื่องราวต่างๆของการเป็นมนุษย์ซึ่งมีรายละเอียดที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้รอบรู้เป็นผู้ตรัสรู้เป็นผู้อธิบายค่าข้อมูลและข่าวสารทั้งหมดทั้งสิ้นและข้อธรรมทั้งหลายพระพุทธเจ้ามีความรู้มีความแตกฉานสามารถที่จะแจกแจงว่าที่มาที่ไปของทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างไรได้บ้างและรู้ว่าจุดไหนอย่างไรจะเป็นจุดที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะออกจากอำนาจแห่งความโลภความโกรธความหลงได้ด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นผู้มีบุญมีบารมีมี <coughs> สติมีปัญญาจึงได้มีโอกาสเรียนรู้ก็อยู่ที่ว่าการเรียนรู้การได้เข้าใจและจะทำให้เกิดเป็นผลมากน้อยเพียงใดหากตั้งใจทำเราก็จะพัฒนาไปสู่การที่ทำให้ จิตเปลี่ยนสถานะที่เรียกว่าโคตภูญาณญาณนี้ก็จะหมายความว่าเป็นทั้งอริยะบุคคลและเป็นทั้งโลกิยะแต่ถ้าเมื่อถึงมรรคญาณมรรคจิตญาณเกิดขึ้นแล้วนั่นก็จะไม่เป็น ปุถุชนอีกจะกลายเป็นอริยะบุคคลไม่ว่าจะเป็นอริยะบุคคลชั้นต้นเป็นพระโสดาบันก็ปิดประตูอบายภูมิไม่ต้องไปอยู่ในนรกไม่ต้องไปปีนต้นงิ้ว ไม่ต้องไปถูกกระทะทองแดงทิ่มแทงและถูก <coughs> ถูกต้มถูกเผาไม่ต้องถูกบดขยี้ไม่ต้องถูกทำร้ายทำลายไม่ต้องมาเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายไม่ต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องมาเกิดเป็นคนที่มีแต่ความพิกลพิการมีแต่ความยากลำบาก ดังนั้นบุญและกุศลที่ทำจากการประพฤติปฏิบัติจะทำให้เราพ้นจากอันตรายและในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้เข้าถึงสถานะแห่งการพ้นทุกข์บรรลุธรรมบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้มีชื่อว่าได้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานถือเป็นบุคคลสูงสุด <coughs> งานใดๆในจักรวาลจะไม่มีความยิ่งใหญ่เท่ากับการทำงานของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานที่พวกเราทั้งหลายได้เจริญสติเจริญมีความรู้แจ้งในการทำจิตให้จดจ่ออยู่กับกายเวทนาจิตและธรรมก็จะเป็นเส้นทางจะเป็นหนทางจะเป็นความสำเร็จในที่สุดเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่บรรดาเทพเทวดาทั้งหลายจะพากันขอแสดงความยินดีแม้แต่ศรัทธาและให้ความรักรวมกระทั่งถึงให้เกิดความเคารพกับบุคคลทั้งหลายทั้งปวงที่ได้บำเพ็ญเพื่อการพ้นทุกข์บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้มีอานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่จะทำให้ชีวิตนั้นได้เปลี่ยนแปลงพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอปมงคลวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคมาลายให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาและ <coughs> โชคลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตามประเสริฐได้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด